ก็เดี๋ยวช่วงนี้ไปพอเรื่องของข่าวสารในพื้นที่กันเนาะ มาดูที่ในจังหวัดเชียงรายกันก่อนนะครับ เชียงรายก็มีข่าวสารเกี่ยวกับน้ำแหมแล้วเนาะ ทางด้านของโครงการชลประทานเชียงรายนะครับจัดประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการ งานจ้างสำรวจออกแบบ โครงการอ่างเก็บน้ำแม่คำจังหวัดเชียงรายนะครับ ในเจ้าวันนี้เนาะช่วงเก้าโมงครึ่งของวันนี้นะครับที่หอประชุมโครงการชลประทานเชียงราย นางสุภาพันธ์มันเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานเปิดการประชุมปัจฉิมนิเทศ งานจ้างสำรวจออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำแม่คำจังหวัดเชียงรายเพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับได้มาร่วมกันรับฟังสรุปผลการดำเนินงานของโครงการ รวมถึงแสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะ และก็มีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาโครงการไปในขั้นตอนต่อไปนะครับ โดยภายในการประชุมนี่นะครับเนาะก็มีทางด้านของผู้อำนวยการสำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมกรมชลประทาน รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สองผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงรายผู้แทนงานผู้แทนหน่วยงานราชการครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็มีกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่ รวมกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบคนเข้าร่วมประชุมนะครับ ทางด้านของนางสุภาพันธ์มันเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ได้กล่าวว่า ลุ่มน้ำแม่คำและลุ่มน้ำแม่จัน ซึ่งประกอบไปด้วยพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่จันอำเภอแม่สายและก็อำเภอเชียงแสน ในสี่อำเภอนี้เนาะมักจะประสบปัญหาด้านน้ำ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งก็จะพบปัญหาการขาดแคลนน้ำ น้ำตึงน้ำกินน้ำใจน้ำเพื่อการเกษตรเลยนะครับ และในหน้าฝนก็จะประสบปัญหาเรื่องของอุทกภัยเนาะน้ำท่วมต่างๆนะครับน้ำท่วมที่ที่ทำกินเนาะ น้ำท่วมที่อยู่อาศัยนะครับ ก็เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้เนาะกรมชลประทานเปิ่นจึงได้วางแผนสำรวจออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำแม่คำขึ้น ซึ่งการประชุมของวันนี้นะครับจึงมีความสำคัญต่อทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการรับฟังสรุปผลการดำเนินงานของโครงการ รวมทั้งแสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์เพื่อที่จะ ทางโครงการเนาะเพิ่นจะได้นำข้อมูลที่ได้จากวันนี้นะครับ ไปชี้แจงต่อหน่วยงานและประชาชนที่เกี่ยวข้อง ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และก็ได้ ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการในขั้นตอนต่อไปเนาะ และก็ทางด้านของนายทวีชัยโคตกูลผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงรายก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า กรมชลประทานนะครับได้ดำเนินการศึกษาพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่คำและลุ่มน้ำแม่จัน โดยวางแผนพัฒนาโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ในการที่จะบรรเทาและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและการขาดแคลนน้ำ ในภาพรวมของลุ่มน้ำโครงการอ่างเก็บน้ำแม่คำจึงเป็นโครงการที่มีศักยภาพ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำต้นทุนของพื้นที่ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมชลประทานได้มอบหมายให้ทางบริษัทวิศวะชลกรจำกัดดำเนินงานสำรวจออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำแม่คำจังหวัดเชียงราย ซึ่ง การสำรวจนี่นะครับเปิ้นมีแผนที่จะแล้วเสร็จในช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็ที่ผ่านมานะครับทางกรมชลประทานเนาะเปิ้นก็ได้มีการจัดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน มีการประชุมกลุ่มย่อยในระดับพื้นที่จำนวนสองครั้งด้วยกัน มีการสำรวจภาคสนามการเข้าพบหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้นำชุมชนในท้องถิ่น ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือและข้อคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีนะครับ ก็สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำแม่คำนี่นะ เมื่อพัฒนาเสร็จแล้วจะสามารถกักเก็บน้ำได้ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ล้านลูกบาศก์เมตร สนับสนุนพื้นที่การเกษตรกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน ไร่นะครับ จะเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคช่วยบรรเทาอุทกภัย ช่วยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำของท้องถิ่น รวมถึงก็ยังสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนได้แห่งตัวนะครับ และก็สามารถสนับสนุนกิจกรรมการใช้น้ำด้านอื่นๆของประชาชนในพื้นที่ได้ตัวนะครับเนาะ อันนี้เป็นข่าวสารที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับเมื่อเช้าวันนี้นะครับเนาะ